โอเคครับ ผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ก็จะมีมาให้ดูแบบสองแบบนะครับ จะมี กระดิ่งใต้ตูดพระนะครับ แล้วก็ไม่มีกระดิ่งนะครับ ไม่มีกระดิ่งก็จะเป็นในกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับในกล่องนะครับ ก็ จะใหญ่กว่า อันที่ไม่ไม่ไม่มีกล่องนะครับ ใหญ่กว่านิดนึงครับ นี่ครับ แล้วก็ในกล่องก็ไม่มีกระดิ่งนะครับ แล้วก็ในกล่องไม่ได้ตอกหลวงพ่อเงินไว้ตรง ผ้าพาดแกนะครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องดีกว่าครับ เนี่ยใต้ตูดแกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีกระดิ่งนะครับ เนี่ยครับฐานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับที่อยู่ในกล่องนะครับ ให้ดูแบบระยะไกลครับ เป็นรูลงไปเฉยๆนะครับ ไม่ไม่มีกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบที่ไม่ได้อยู่ในกล่องบ้างดีกว่าครับ นี่นะครับ แบบที่ไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูแบบระยะใกล้ก่อนนะครับ ก็จะตอกหลวงพ่อเงินไว้ตรงนี้นะครับ ตรงผ้าพาดบ่าแกนะครับ เนี่ยใต้ตูดก็จะมีกระดิ่งนะครับ แล้วก็มีโค้ดหนึ่งห้านะครับ ฐานแกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ความแตกต่าง เนื้อที่อยู่ในกล่องนี่จะเงากว่านะครับ นี่นะครับกระดิ่ง มันจะมีเสียงอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยครับ